กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับพบกับไม่เป็นไร Studio อีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับมันเป็นกลางปี สองพันยี่สิบเอ็ด แล้วนะครับ ผมจึงอยากนำเครื่องนี้นะครับ กลับมารีวิวอีกรอบนึงนะครับ ซึ่งเครื่องนี้นะครับนั่นก็คือ iPhone 6s นะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับเป็น iPhone ในตระกูล หก นะครับ ที่ออกมาเยอะเหลือเกิน ตั้งแต่ iPhone หก นะครับ หก Plus หก เอส หก เอส Plus สี่ตัว ตัวนี้นะครับ เปิดตัวมาเมื่อปีช่วงประมาณประมาณนะครับ ปี สองพันสิบหก ผมไม่แน่ใจนะเรื่องปี เรามาดูกันนะครับว่าตอนเนี้ยมันยังใช้งานโอเคไหมนะครับ แต่เรื่องที่ชัดเจนที่สุดเลยนะครับ ตอนนี้คือเรื่องแบตเตอรี่นะครับ มันไม่เพียงพอต่อวันแน่นอน อันนี้คือปัญหาที่ผมพบเจอมานะครับ จากการใช้ ซึ่งวันนี้นะครับ ผมจะมาพูด สาม ประเด็นหลักๆนะครับ นั่นก็คือเดี๋ยวเรามาดูตัวเครื่องกันนะครับ ว่ามันเป็นไงบ้าง สองนะครับ การใช้งานทั่วไปเป็นยังไงบ้าง และสามนะครับ เรื่องแบตเตอรี่ต่างๆนะครับ ความร้อนเดี๋ยวเรามาดูกันนะ อย่างแรกนะครับ เครื่องนี้นะครับ ผมซื้อมา ผมซื้อมือหนึ่งมาเมื่อสักสองปีที่แล้วนะครับ แล้วผมก็ไม่ได้ใช้ ผมก็เก็บไว้ ไปดูเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่ของผมดีกว่า สักครู่นะครับ สุขภาพแบตตอนนี้มัน แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ทุกคนเห็นไหม มันไม่เพียงพอแน่ระหว่างวันนะครับ ถ้าทุกท่าน ถ้าแต่ถ้าใครอยากใช้จริงๆนะ ซื้อเป็น power bank พกไว้ด้วยนะครับ จะดีกว่า เรามาดูตัวเครื่องกันนะครับ เครื่องนี้นะครับ ข้างหลังนะ จะเป็นสีเทานะครับ มีก็มีกล้องหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็เป็นไฟแฟลชนะครับ นี่น่าจะเป็นโลหะนะครับ ซึ่งเครื่องนี้ผมเก็บยังเก็บรักษาไว้ดีนะครับ มันเลยไม่ค่อยมีรอยอะไรเท่าไหร่นะ ทุกคนเห็นไหม อีกหนึ่งข้อดีนะครับ ก็คือ ยังมีรูเสียบแจ็คนะครับ สามจุดห้า มิลมาใช้ให้เราเสียบหูฟังฟังได้อยู่นะครับ ไม่ต้องไปแปลงสายอะไร นี่เป็นรูชาร์จแบตนะครับ แล้วก็ลำโพง ซึ่งลำโพงยังทำได้ดีอยู่นะครับ เดี๋ยวเราไปทดสอบเรื่องเสียงกัน อย่างแรกนะครับที่ผมอยากให้ดูก็คือการใช้งานด้านโซเชียลมีเดียนะครับ ซึ่งเป็นหนึ่งในปัจจัยที่สำคัญนะครับของพวกเรา อย่าง Facebook นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ การเลื่อนหน้าฟีดทุกคนเห็นไหม มันอาจจะมีขึ้นมาช้าบ้างนะครับ โพสต์ต่อๆไปอ่ะ เนื่องจากเครื่องนี้นะครับ แรมประมาณสองกิกนะครับ แล้วเครื่อง เครื่องที่ผมใช้เนี่ยมันเป็นความจำแค่ สามสิบสองกิกนะครับ การใช้งานทั่วไปนะครับ การเลื่อนไม่มีปัญหา ยังไม่มีปัญหานะตอนนี้ แต่แบตเตอรี่อ่ะ ตอนที่ผมเปิดกล้องรีวิวอ่ะ มัน สามสิบเก้า ตอนนี้มันลดลงมา สามสิบหก แล้ว ยังไม่ทันได้ทำอะไรเลย การใช้งาน Facebook อ่ะ ไม่มีปัญหานะครับ เรามาดูการพิมพ์นะครับ การพิมพ์ แป้นพิมพ์มันหน่วงๆนะ ตอนที่ผมจะเปิดเข้ามา การพิมพ์นะครับ เทสการพิมพ์ไม่มีปัญหาอะไรทุกคนเห็นไหม ติดมือดิ ผ่านนะครับ เรื่องการใช้งานโซเชียลมีเดียนะครับ ยังทำได้ดีอยู่ ต่อไปนะครับ ก็จะเป็นงานวิดีโอนะครับ เดี๋ยวเราไปดูงานวิดีโอของเครื่องนี้กันนะ เรามาดูงานวิดีโอใน YouTube กันนะครับ ความชัดเห็นบ้างทุกคนเห็นความชัดไหม มันชัดอยู่นะ เดี๋ยวดูเรื่องเสียง เสียงที่ออกมาจากลำโพงทำได้ดี ดีมากด้วย ผ่านไปนะครับ ต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราไปดู Disney Plus กัน การดูหนัง หลังจากเมื่อวานนะครับ ผมรีวิว iPhone เท็น อาร์ ไปนะครับ ในกลางปี สองพันยี่สิบเอ็ด เราก็จะมาต่อ ด้วยเรื่องเดิมนะครับ Avengers Endgame เดี๋ยวเราไปดูกัน ดูภาพที่ได้นะ หน้าจอมันเล็กอะ่ะ มันไม่เหมาะกับการดูหนังแน่นอนนะตอนเนี้ย เห็นไหม เนี่ยมันเป็นมุมดำขึ้นข้างบนกับข้างล่างเนี่ย ถ้าเป็น iPhone รุ่นใหม่ๆนะครับ มันจะขยายได้เต็มจอ แต่ดูระบบเสียง เสียง เสียงทำได้ดีนะครับ ถึงจะเป็นลำโพงตัวเดียวก็เถอะ ทำได้ดีนะ การดูหนังผ่านครับ ต่อไปนะครับ เป็นเรื่องความร้อน ซึ่งเครื่องเนี่ยตอนเนี้ยมันร้อนแล้ว แค่ผมเอามารีวิวนะครับ เปิดหนังเปิดคลิปหน่อยเดียวมันร้อนแล้ว ซึ่งเรื่องแบตเตอรี่นะครับ เครื่องเนี่ยผมพูดได้ชัดเจนเต็มปากเต็มคำเลยว่ามันใช้งานไม่เพียงพอในระหว่างวันแน่นอนนะครับ เต็มที่เราต้องชาร์จถึงสอง สองรอบต่อวัน ควรพก power bank ไปนะครับ จะดีที่สุดนะ ก็สรุปนะครับ สามประเด็นหลักๆนะครับ การใช้งานโซเชียลมีเดียผ่านนะครับ การใช้งานทั่วไปอย่างพวก ไลน์ พวก Instagram นะมันทำได้ดีอยู่แล้ว อันนี้ไม่มีปัญหานะครับ การดูวิดีโอเรื่องลำโพงยังทำได้ดีอยู่นะครับ อันนี้ก็ผ่าน แต่เรื่องแบตเตอรี่นะครับ อันนี้คือปัญหาใหญ่ๆก็คือแบตมันไม่เพียงพอระหว่างวันนะครับ ถ้าทุกท่านสนใจจะซื้อจริงๆก็ต้องซื้อ power bank เผื่อไว้ด้วยนะครับ หรือไม่ก็ต้องพกสายชาร์จแบตไปตลอด สรุปนะครับ เครื่องนี้นะครับ ถ้าตีเป็นคะแนน สิบ เต็ม สิบ นะครับ ในกลางปี สองพันยี่สิบเอ็ด ผมให้ประมาณ เจ็ด เต็ม สิบ นะครับ ก็คือเอามาใช้งานทั่วไปได้นะครับ ถ่ายรูป ถ่ายวิดีโอได้ ดูหนังได้นะครับ เพราะลำโพงมันเสียงดัง ภาพที่ได้ก็ยังคมชัดอยู่นะครับ แต่การเล่นเกมนะครับ ผมเคยทำคลิปทดสอบการเล่นเกมไว้หลายคลิปแล้วนะครับ ยังไงก็ฝากทุกท่านกลับไปย้อนดูกันได้นะครับ ซึ่งวันนี้นะครับ คะแนนของเครื่องนี้นะครับ ก็คือ เจ็ด เต็ม สิบ นะครับ ที่ผมให้มัน ถ้าซื้อเอามาใช้งานระหว่าง ขออภัยครับ ถ้าซื้อเอามาใช้งานทั่วๆไปนะครับ อันนี้โอเค แต่ถ้าซื้อเอามาเน้นเล่นเกมนะครับ หรือไม่จะใช้ให้มันได้ครบๆวันอ่ะ มันอันเนี้ยไม่ตอบโจทย์จริงๆ ยังไงนะครับ ผมขอฝาก iPhone 6s กลางปี สองพันยี่สิบเอ็ด ไว้เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าทุกท่านสนใจนะครับ ก็ไปหาซื้อกันได้นะ แต่ผมว่ามันไม่มีมือหนึ่งขายครับ ผมว่ามันมีแต่ประมาณช่วงมือสองอะ มือสองตามกลุ่มตามเฟซนะครับ ไปหาซื้อกันได้ แต่ก็ระวังไว้หน่อยนะครับ ซื้อของมือสอง อาจจะเจอเครื่องยำก็ได้นะครับ วันนี้นะครับ ผมขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ